ทำบุญใส่บาตรกันดีกว่าเอานั่งลงลูกนั่งลงอธิษฐานก่อน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
เออมันมีรูปหลวงปู่ด้วยอ่ะ
มีรูปหลวงปู่ด้วยครับ
ยกไป
สาธุนะลูกนะ
ขอได้ยังถวายหลวงปู่เนาะ
<laughs> อ่ะอ่ะถวาย ให้ย่าเปิดใส่ข้าวก่อนสาธุครับ
ใส่
ใส่ได้เลยครับอ่าวางสาธุ
อ้าวไหว้นั่งลงไหว้
อ่านั่งลงลูกนั่งลง
ถอดรองเท้าก่อน
อภิวันตนะเสเนสนิจจตปัจจจิโนจตโนธัมมวัฏเตจุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ สาธุครับ
เขาเอ้ย
<laughs>
กูพิมพ์เกาะลง
หลวงปู่กลับวัดเลย
แม่พาไปดังนกได้ไหม
ไปกับย่าเปือไป
ไปมามามา จะพาไปเอารังนกไป
โอ้ของเล่นเพิ่น หลวงปู่กลับวัดแล้วครับ ทำบุญใส่บาตรยามเช้าเช้า
แม่ไปไหน ของเล่นน้องโยนไปข้างบนสิ
ได้ไป นี่แหละคือ ธรรมชาติบ้านเรายามเช้าเช้าทำบุญใส่บาตร บางคนเพิ่นก็จะเรียกไปจังหันเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็จะใส่บาตรอยู่บ้าน ใส่อยู่หน้าบ้านบางคนเพิ่นไปจังหัน ธรรมชาติเสียงนก ธรรมชาติเสียงนกเสียงหนูสายลมแสงพระอาทิตย์ มองก็ชื่นใจมีความสุข บรรยากาศบ้านเรา นู่นวัดอยู่ทางทิศตะวันออกค่ะหลวงปู่ท่านก็จะเดินเข้าวัด อนุโมทนาสาธุครับ